สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเชื่อมต่อ แบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อให้สื่อสารคุยกันนะครับ แต่อินเวอร์เตอร์ที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ Deye นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่หน้าจอของอินเวอร์เตอร์ Deye นะครับ อันนี้ก็คือเราต่อใช้งานอยู่เฉยๆนะครับ ก็คือยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อสื่อสาร กันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเรากดตรงนี้นะครับ ค่าต่างๆก็จะไม่ขึ้นมานะครับ ก็เหมือนเราต่อใช้งานเฉยๆนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งค่าไว้ให้ก่อนนะครับ ก็คือให้กดที่รูปเฟืองนี้นะครับ แล้วมาที่แบตเตอรี่ setting นะครับ ให้เราเลือกที่คำว่าลิเธียมนะครับ นี่ครับ แล้วกด เครื่องหมายถูกนะครับ แล้วเราก็เข้าไปใหม่นะครับ เราก็จะมาตั้งค่า สำหรับแบต Meta นะครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้นะเป็นโค้ด12นะครับ เรากดที่เครื่องหมายถูกนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งค่าแล้วนะครับ แต่ก็ยังสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าเรากดเข้ามา ก็ยังไม่มีอะไรขึ้นนะครับโวลต์ก็ยังอยู่0แอมป์อยู่0นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเชื่อมต่อ ให้สื่อสารกับอินเวอร์เตอร์นะครับ คือให้แบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์นั้นทำงานสอดคล้องกันนะครับ ผ่านสัญญาณ RS 485 นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดู pin นะครับ ระหว่างแบตเตอรี่แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วน pin ของฝั่งอินเวอร์เตอร์ Deye นะครับ ก็ใช้เป็น 1 2 3 นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ก็คือ pin 1นะครับ จะเป็น RS 485B ส่วนขาวขีดน้ำตาลนะครับ pin ที่2นะครับ จะเป็น RS 485A ส่วนสีส้มนะครับ pin ที่3จะเป็นกาว ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของแบตเตอรี่นะครับ pin ที่ใช้นะครับก็จะเป็น 6 7 8 นะครับ ส่วนสีส้มนะครับก็จะเป็นกาวนะครับ ขาวขีดน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็น RS 485A นะครับ ส่วนสีน้ำตาลก็จะเป็น RS 485B ก็คือเราต้องเสียบให้ถูกฝั่งนะครับ ระหว่าง ของแบตกับอินเวอร์เตอร์นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ในสังเกตนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น pin 6 7 8 นะครับ ผมจะเสียบที่อินเวอร์เตอร์ เนี่ยช่อง RS 485เนี่ยครับ ส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับก็ให้ดู pin ให้ดีนะครับ ก็ผมก็ใช้เป็น pin 1 2 3 นะครับ นี่คือจะเสียบที่ช่อง RS 485 นะครับ เนี่ยที่จะเขียนไว้ว่า BMS RS 485 up can นะครับ โอเคครับเมื่อเราเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะให้สื่อสารกันแล้วนะครับ ให้เรากด ที่นี่ครับ ที่รูปแบตเตอรี่นะครับ แล้วกดที่ อันนี้นะ Re BMS นะครับ นะครับจะสังเกตได้นะครับ ว่าค่าโวลต์มาแล้วนะครับ แสมาแอมมานะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือระหว่างอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่นั้นสื่อสารกันนะครับ ค่าที่แบตเตอรี่ก็จะถูกส่งมายังอินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อให้การทำงานนั้นสอดคล้องกันนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาลอง calibrate ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือมันสามารถ calibrate ผ่าน คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับแบตลูกนี้ก็จะส่งไปที่อินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูที่อินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ ก็คือให้สังเกตตอนนี้นะครับผมจะปรับนะครับ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ 58 นะครับ ผมจะปรับสองค่านี้ก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นกระแส discharge นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 205 แอมป์ส่วนโวลต์อยู่ที่ 58 นะครับ ผมจะปรับให้เป็น 210 แอมป์นะครับ ผมก็จะเขียนทับไปเลยนะครับ ให้เรากดที่ตัว R อีกครั้งนะครับ ก็คือเราจะดูว่าตอนนี้มันถูกบันทึกนะครับ โอเคครับ ถูกบันทึกนะครับ ต่อไปอันนี้ผมจะปรับให้ลงมานะครับ จาก 58 นะครับ ก็ให้เหลือ 56 นะครับ ผมมาเขียนทับไป เมื่อเขียนทับแล้วเราก็ดูว่ามันถูกยืนยันนะครับ นี่นะครับเราลอง ตอนนี้ที่ สำหรับของแบตเตอรี่ก็ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็น 56 โวลต์แต่กระแส discharge ก็คือ 210 แอมป์นะครับ เราก็จะมาดูที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าตอนนี้กระแส discharge นะครับ ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ จากเมื่อกี้ 205 แอมป์นะครับ ตอนนี้เป็น 210 แอมป์นะครับ ตามที่เรา calibrate ค่านะครับ ส่วนโวลต์ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ จาก 58 ตอนนี้ก็จะเป็น 56 แล้วครับ แสดงว่าตอนนี้แบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์นะครับ นั้นสื่อสารกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ่านสัญญาณ RS485 นะครับ ครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ สวัสดีครับ